ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไปผู้หญิงห้าคนนำกันเนาะค่ะ ผจญภัยสุดๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็กลับมาพ้อกับเฮาคือเก่าเนาะค่ะ มื้อเนี่ย กับช่องวาสนาพาลุย ขึ้นเขาหาเห็ดเผาะคือเก่าเลยจ้า มาทางพี้ละ ห้วยแง่หม่องเก่าเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดเผาะคือสิได้หากินทางไกลห้วยแง่นี่ล่ะปีเนี่ย ทางบ้านก็บ่ออก ออกก็ออกหน่อย บ่พอได้แกงเนาะ อยู่เขาบังเฮยก็ได้ อันนี้จักเพิ่นเอิ้นภูอิหยังก็บ่ฮู้คือกันล่ะจ้า มาเสี่ยงดวงเบิ่งคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ตกบวกก็จั่งค่อยได้เนาะ บ่ฮู้พิกัด บ่ฮู้หมายออกดอกจ้า ว่าเฮามาเซาะโคกใหม่ สาวไร
จ้า
ไผโทรมาอีกล่ะ
ใส่อีแคลว่ะ
ไปลุ้นนำเฮา มื้อนี้มาจากชีวิต หาชีวิต สาวอ้อย สาวหนู สาวอุ้ย
ว่า
ไปจ้าพี่น้อง ลุ้นนำเฮายาวๆ เลยจ้ามื้อเนี่ย
ฮอดวัด
สิหมานสิม่วนส่ำใดก็ลองเบิ่ง นี่แหม่
มีพ่อแล้ว
ไข่หนึ่ง ไข่หนึ่งอีหลี
ไข่เดียว ไข่เดียวกับไข่เดียว ไข่เดียว
ไม่พอแล้วพี่น้อง
งาน
พอละค่ะ พอละค่ะ อย่าญาติ
เก็บ
เออ ได้หน่อยๆ ไข่กับสีสันละค่ะ หนึ่งไข่
เปียกเปียก
เนี่ย
เดบ มึงดู เดบ อย่าเดบ
อะไร ทำไม
สี่แล้ว สี่แล้ว
เราเป็นคนเจอเราได้สองไข่เอง เขาได้สี่ไข่ เราได้สองไข่เอง ได้เจอของดีว่าซั่นพี่น้อง คืออะไร ว้าว
นี่ ที่ตะปู
โอ้ เห็ดปวกพี่น้อง ว้าว เห็ดปวก
เห็ดเยอะที่ทานเห็ด
เอา เอา มาเก็บ เอา มาเก็บมา เก็บทางนี้ก่อน
แต่ว่าไม่ใหม่ไม่
แต่ละคนนั้นน่ะ
อยู่พุ้นละ เราหาเห็ด
เจ๊
เก็บเลย
เก็บเลยค่ะ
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 ไม่มีมีดก็ไม่เป็นไร
มีอยู่มีดน้อยแต่ว่าอยู่เนี่ย เอาบ่
บ่ เอาเท่าพีนี่แหละ ก้นมันหลุด
ก็ว่ามันเป็นดอกเห็ดหลายอยู่เนี่ย มาเบิ่งมันน่ะบ่มีอัน
ต้องมีหมู่ล่ะ
ค่ะ
ช่างมันเถอะ
ได้ลงมาฮอดนี่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
สเวเบิ่ง เออ ก็แล้วสิไปหาหมู่
อุ้ย ยายไหล บ่แม่นฮอยเจ้าเหยียบเลย
บ่แม่น แมงกิน
มันคือหัก
แมงมันกิน โอ้ยเนาะ เอา ลำบากตะนาย ลำบากก็เอา ตูมหวานหวาน อันนี้อีกจุ่มหนึ่ง หนึ่งจุ่ม
ขายไหมเนี่ย โอ้ย ท้องห้องอะ
บัว อันนั้น
เอียง
อันหยังมันคาคอเนี่ย
เอียงคาคอ
กาแฟ
ทำไมมัน
กาแฟคาคอ
เลอเหมือนคน
น่าเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว มันมีเยอะอยู่นะ
เออ เดี๋ยวเฮาเก็บอันนี้ละ
มันมีเยอะอยู่
เดี๋ยวไปเอาตัว
เดี๋ยวสิหามีดให้
หนูมีแต่มีดเล็ก
เออ มีดน้อยหั่นล่ะ บ่ต้องจิ้มเอาเลิกดอก ขามันบ่อยู่เลิกปานนั้นดอก นั่นน่ะ ได้นิดนึง
มันบ่คือปวกอันนั้นเนาะ
มันบ่ใหญ่แท้ มันเป็นปวกขาวเฉยๆ
มันคือปวกตาบ
ได้เห็ดปวกค่ะ
อืม สวย
จัด จัด จัดเลย จัดไป
อ่ะ อันนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปก็เห็นอยู่
นี่ดีกว่า
เออ อุ้ย ถืกห่างเลยวะ
ตาย
อุ้ย เจ้าไปปี้แฮงแท้
กลัวมันวิ่งหนี ก็ต้องตัดตอนไว้ก่อน
โอ้ ตัดแฮง
ตัดตอนมันเลย
โอ้ หัก
นี่นะ
อย่า
อุ้ย ดอกสวยด้วย
ใช่แล้ว อู้ หัก
มายาว มายาว มา ยาว มายาว มายาวมา เนี่ย แมงบ้งก็กินเนี่ย
อุ้ย แมงบ้งกิน
มันน่าเกลียดมากเลย
แมงบ้งกินน่ะ
เอาด้วยเหรอ
เฮ้ย
เอาขาเหนียวๆ เหรอ
เนี่ย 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 ตูม หมดไหนมีแมงบ้งบ่อยากเอา สร้างแมงบ้ง
บอกว่ามีดมันบ่คักคือจังทัพพีดอก ทัพพีมันคือเสียม
หนูเราปาดเลย
บ่ มันคือเสียม เอาแบบนี้ดีกว่า
เหรอ
ไม่ตักเอาเด็ก
ตักเอาดีกว่า
พี่
นี่ไง ก็เนี่ยไปเอาแล้ว อย่า อย่า นะว่าเบิ่งดอกนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
พี่เห็นเบิ่งแต่แมงบ้งได้สัว
อุ้ย เบิ่งตัวงูเดียวเพียว
โอ้ย เก็บเถอะ ไม่ไหวแล้วนะ
เจ้าย่านแมงบ้งดิ ดูอย่างวะ คนอะไรกลัวแมงบ้ง
คนชิงมันตื่น
เจ้าเอาไปเลยมีดเจ้าอะ หนูไม่เอา
ทำให้ดู
มันไม่ได้หัก
โอ้โห เขาไม่เอาหรอก หัก
เอา
โอ้ ตายห่าแล้ว ฮอดหัก
ตาย ผู้ใดอยากฮาก ผู้ใดอยากฮาก ตอนนี้ฉันกำลังจะเป็นอย่างนั้นแหละ
จะเป็นจังไหน นี่โยดอกตูมก่อน
นี่เด้
ตาดีแท้
ตาบ่ธรรมดาเนาะ
สีตาพุ่นว่านี่จะบ่รู้
สีตา มาอ้างว่าเจ้าของสีตาอีก
เอาใส่แว่นเนาะก็สีตาตัว
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว พอแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ นี่ ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่
ผู้ใดมาแค่อย่างอะ
สอง สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไข่ค่ะ เดี๋ยว อยู่ตรงนี้ก่อน แล้วก็มาเอาตรงนี้ สอง โอ้ย เห็นหงน้ำข่อยบ่น้อเจ้า
ถ่ายคลิปเด้อ ถ่ายคลิปเด้อ
ให้ก่อนนะคะ คนถ่ายก็ไม่ต้องเก็บ
คนถ่ายรอ
เอา เอาเลย พูนน่ะเป็นกำค่ะ
ไปฝั่งโน้นเลยค่ะ
นั่นน่ะ ยังอยู่ เคลียร์อีก เคลียร์อีก เห็นอยู่ เห็นอีก เคลียร์ เคลียร์ลง นั่นน่ะ
โอ้ย ไฟจะตก
เพราะมันเป็นของเขาเนาะ ไม่ใช่ของเรา
เอา กำ เนี่ย เอาอันนี้ทิ่มไปนี่
อันนั้นแหละของเจ้าของตา ของเจ้าของ
อันเดียว เห็นอันเดียวขอรอติหึ
เก็บ เก็บ เก็บ
เก็บเส้น สาวไร สอง ใครเป็นอะไร ฝั่งนั้นใครเป็นอะไร อันนี้ก็ของสันนะเนี่ย
จ้า ไหนของฉันอยู่ไหน
โอ้ หุ่น หุ่น หุ่น
หุ่นอะ
อยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะ
ไป
หนึ่งไข่ สองไข่ สามไข่ สี่ไข่ ห้า
โอ้ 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 หมุนอยู่
เออ คักแท้ คุณหมอเนี่ย คุณหมอคือเก่งแท้
เก็บ เก็บ เก็บ
พุ่นแล้วเพิ่นพากันปาดทูนอยู่บัดเนี่ย
ขี้กันอยู่เนี่ย
ไข่นี้ก็ของน้านะ
ว้าย เอาไปอันนั้น
เอาไข่ข่อยใส่ตาได้เหรอ สาวได้เหรอ ข่อยบ่ให้
ไข่เด้อ
ข่อยเก็บว่างไว้หั่นละ
สามไข่
เดี๋ยวเขาก็มาญาดอก เคลียร์ซ่าแท้แล้วเนี่ย
อี นับให้เบิ่งเนาะ
ใส่แล้วเด้อ ใส่แล้วเด้อ
ข้าวขอบจักรวาลนี้ของหนู
ของหนู เอาตรงนี้ด้วยเนี่ย เนี่ย ไม่ เนี่ย ไม่ เนี่ย ตรงเนี้ย
ที่ไหน
เหมือนมันจะมี มันขี้ตั๋ว
อู้ เจ้าละตั๋วหนู
มาเด้อขวัญเอ้ย ติ
ขวัญเอ้ยมาเด้อ เพื่อเอาตัว
กองจุ่ม เดี๋ยวเขาสิมา สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดไข่ งาน กอง
บ่ค่ะ
กองค่ะ นี่ นี่ อุ้ย ขาดเคิ่ง สาวอ้อยเอาอีกแล้ว สาวอ้อยเอาอีกแล้ว
หน่อย
หน่อยบ่เอา เอาใหญ่
เอาใหญ่
นอกนั้นมีแต่ลูกเตะ
จ้ะ มีแต่ลูกออก
ปวกไม่ใช่อะไร
ปวกเหรอ
ไม่ใช่ปวก
เก็บปวก
โกด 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 โกด
เก็บปวก เก็บปวก ไหนปวกเจ้า
นี่ไงดอกตูมเนี่ย
เออ
โกด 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 ดอดทอดขึ้นเสย
บ่ได้คืออันบ่มีถูกเยอะ
เออ บ่ฮู้ค่ะ มาซองติล่ะ
ตาบ่ดีเลย ตาบ่ดีเลยก็บอก
เออ จะบอกถึง
สวย
ขายางยาวเลย
เออ พุ่นข้างล่าง
เออ เรามาหาเห็ดเผาะ เราได้เห็ดปวกนะจ๊ะ ยาวมากเลย ดูดิ ขายาวมาก
ทางนั้นเอายังสัน
เอาน้ำบอกจ้ะ
คือเห็ดตะไคร้ ฝนกะตกรินเด้อ ดูค่ะ เอาไปตำป่นนะ หลังจากนั้นฝนก็ตกแบบแฮงเลยพี่น้อง ต่างคนต่างแล่นฮอดรถเนาะค่ะ ก็เลยได้กลับบ้านกันโดยที่บ่ได้สรุปผลงานให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ